มานี่มานี่มานี่ มานี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือห้องนอนของเฟิร์สเนาะที่นอนต่างๆเก่าอย่างนี้เนาะ อันนี้คือเขาเก็บไปนะคะจำห้องเก่าได้ใช่ไหมปึ้งจะมาเซอร์ไพรส์เฟิร์สกันโดยการที่จะเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนห้องนอนเนี่ยให้กับน้องกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ได้เป็นคนซื้อเองเราจะให้น้องเป็นคนเลือกโดยที่น้องไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องเลือกอะเลือกให้ตัวเองกับพ่อกับแม่แล้วก็น้องๆอยู่ไป ซอยนี้นี่คือทางเดินที่เฟิร์สเดินกลับบ้านแล้วเดินข้าม เดินข้ามรถไฟอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่
นี่คือทางที่เฟิร์สไปกลับโรงเรียนทุกวันนะคะทุกคน
อ๋อ
อ๋อสวัสดีค่ะนี่ครูจำได้ว่าพวกเราคือใคร
แอบ
นั่นไงมันชุดนักเรียนเห็นยังใส่แว่นอะเห็นยัง โอ้ยรู้สึกภูมิใจมากเลยอะเด็กประถมมารู้จักกันเยอะมากเลยอะ เฮ้ย สวัสดีครับเอาไฟมาแล้วเฮ้ สวัสดีครับใครเป็นเพื่อนทาวินมั่ง
ผมอยู่ห้องเดียวกัน
โอ้ ทาวินเป็นเด็กดีไหมเด็กดี
เขาแบ่งปันของให้คนอื่นครับ
เขาเคยแบ่งเชือกกระโดดให้ผมเล่นด้วยวันนี้
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
แล้วรักเขาไหมอ่ะ มีคนแกล้งเขาด้วยเหรอไหนใคร
เขาชอบลี่อ่ะ
อ่ะแล้วเราทำไงอ่ะ
บอกกลัว
แล้วทาวินเคยแกล้งใครก่อนไหม งั้นพี่ฝากปกป้องทาวินหน่อยได้ไหมอ่ะเวลามีใครมาบูลลี่ทาวินบอกว่าแบบนี้ไม่ดีนะอย่างนี้คือคนไม่ดีน้องเฟิร์สอยู่ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะคะ
น่ารักค่ะก็เป็นเด็กไม่ค่อยพูดแล้วก็มีน้ำใจเพื่อนสั่งอะไรก็จะชอบช่วยเหลือเพื่อน
คุณแม่เขาบอกเขาเป็นคนไม่พูดคำหยาบเลยจริงไหมคะ
ใช่และส่วนมากก็แค่เองค่าประมาณนี้ค่ะแค่
โอเคขอบคุณค่ะไปกลับบ้านกันอันนี้คือทางกลับบ้านเฟิร์สทุกวันเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไหนโอ้ไหว้สัพพะภูมิเอาไหว้ตามยายเฟิร์สไหว้ทุกคนอย่างนี้หมดเลยเหรอทั้งซอยเหรอปกติเขาไหว้อย่างนี้ไหมคะ จริงเหรอแล้วเฟิร์สรู้จักคุณป้าเขาไหมครับ
ยายรู้จัก
หมายถึงเราอะรู้จักคุณป้าเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักแต่เราก็ไหว้ไว้ก่อนใช่ไหมไม่น่าล่ะวันก่อนบอกว่าให้เงินลูกกินข้าวเท่าไหร่นะ
10 บาท
ให้ตังค์ไปซื้อข้าว 30
ไปซื้อพะแนงขี่จักรยานกลับมาได้มา100
แล้วประเดี๋ยวปกติอะเฟิร์สข้ามถนนยังไง
ข้ามเองบางรอบก็มีลุงช่วยครับ
โอ้จริงปะเนี่ยแล้วเฟิร์สเอาแว่นขึ้นทำไมอะแว่นอันนี้ยังใช้งานได้อยู่ไหม
หนูชอบกิน ได้ครับแต่มันมีรอยร้าวตรงกลางนิดหน่อย
และที่พี่ให้ไปทำแล้วใช่ไหม
เราครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเฟิร์สก็ได้แว่นแล้วก็มองชัดขึ้นใช่ไหมตาอีกข้างหนึ่งเนาะ
ครับ ตาเหล่ครับ
ไม่เล เฟิร์สไม่เลเฟิร์สไม่ได้เลเฟิร์สหล่อจะตายหล่อไหมพี่
เสร็จแล้วครับ
จะให้เฟิร์ส เดี๋ยวจะให้เฟิร์สไปช่วยเลือกของให้พี่ต๊อปหน่อยพ่อเอาแม่เอาน้องของพี่ต๊อปมาอยู่ด้วยเดี๋ยวให้เฟิร์สช่วยพาพี่ต๊อปแล้วก็ไปเลือกของหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปยังไม่กินข้าวเลยนี่
ใช่ครับ
กินข้าวก่อนไหม
กินข้าวก่อนครับ
อยากกินอะไรวันนี้พี่จ๋าตามใจเฟิร์สทุกอย่างหนึ่งวัน
เชสเตอร์ครับ หนูอยากลองอันนี้
จิ้มได้หมดเลยกินอะไรก็ได้พี่จ๋าจ่ายเองจะกินเท่าไหร่ก็ได้ขอแค่ต้องกินหมดนะ ถ้าเฟิร์สจะโตเป็นผู้ใหญ่อะจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ต๊อป
หิวข้าว
ข้าวไก่ย่างที่หนึ่งเอาแค่นี้เหรอ
ไม่เป็นไรครับ
เอาเฟรนช์ฟรายได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เอา
เอาไหมอยากกินไหม
อยากกินครับ
เอาเฟรนช์ฟรายครับทำไมอ่ะกลัวพี่จ่ายเงินเยอะเหรอ
แล้วหนูชอบกินข้าวโพดมาก
หรอ เอาหนูชอบกินสลัดใช่ไหมเฟิร์สชอบกิน
ตอนเช้าหนูกิน
ข้าวโพดที่สุดในโลกเอาไปเลยจริงๆพี่จ๋าก็ชอบกินนะแต่ว่าพี่จ๋าเสียสละให้เฟิร์สนะ
ขอบคุณครับ
เพราะพี่จ๋ารักน้องเฟิร์สนะครับพี่จ๋าอยากให้น้องเฟิร์สกินของอร่อยกินของดีๆมีความสุขที่ได้กินของอร่อยๆในทุกๆวันนะ ไป
โห
เอาไปไหนครับ
ใส่ถุงให้น้องครับ
สั่งใหม่ไปให้น้องดีกว่าไหมไม่ต้องดูราคาเดี๋ยวพี่จ๋าจ่ายเอง
ชอบ น่าจะชอบพวกแบบนี้
เอานี่ชุดหนึ่งค่ะไม่ต้องเอาของเหลือไปฝากน้องเอานี่แหละเดี๋ยวพี่สั่งให้เอานี่ของน้อง
เดี๋ยวเราช่วยถือครับของน้อง
ห่วงน้องห่วงแม่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับซื้อเตียงให้พี่ต๊อปแม่กับน้องนอนได้ด้วย
แม่ใคร
อันนี้เราซื้อให้พี่ต๊อปไม่ได้ซื้อให้หนู
แม่ ไม่แม่ของพี่ต๊อป
อ๋อ
อ๋อแม่ของพี่ต๊อป
พี่ต๊อปจะได้นอนกับแม่สบายสบาย
โอ้โหรักน้องเฟิร์สจังเลย
ยางพาราใช่ไหมคะเป็นอะไรอะคะ
พี่ต๊อปจะได้นอนกับแฟนเขาได้
ไอ้ต้อมมันบอกมันจะนอนกับแฟนเหรอ
ว่า
แล้วแม่กับพ่อกับน้องมันอะ
กับพ่อ
แม่กับพ่อกับน้องด้วยไง
ลองไปนอนดู
โอเค เป็นไง
สบายไหม
ไอ้โดดดิโดดดิเฟิร์ส
กระโดดฮึบ
นิ่ม
เฟิร์สว่ามันดีไหม
ดีครับ
ประชุมกันคือคนมีอยู่1 2 3 4 5คนถูกไหมมึงต้องล็อกลูกมึงคนนึงแล้วเฟิร์นต้องล็อกลูกอีกคนนึงเฟิร์สนอนแยกทีนึงถูกไหมถ้าอย่างนั้น3 ฟุตเนี่ยเป็นของเฟิร์สคนเดียว
ใช่ครับก็คือจะให้ไปอยู่มุมนั้นเลย ปอกหมอนข้างผ้านวม
เฟิร์สเอาอันนี้ใช่ไหม โอเคมาให้พี่ต๊อบ
เอาออกมาเลยครับ
เดี๋ยวหนูเอา
เอาไปใส่รถเลยครับ
โอเคเก่งมากครับ
ปึ๊บไป
อันนี้ดีกว่าแนวนอน
นี่รู้จักจัดเรียงด้วยนะอะไรอีก
มาเดี๋ยวช่วย
หมอน
พี่ต๊อบเอาอะไรต่อ
หมอนครับหมอนแบบไหนดีไหนเฟิร์สลองไปหาหมอนที่นอนสบายที่สุดที่เฟิร์สลองแล้วชอบที่สุดให้พี่ต๊อบหน่อยแบบที่หนึ่ง
อันนี้นุ่มว่ะ
ลองแบบนี้อันนี้เป็นแบบขนเป็ด
นิ่ม
ชอบอันไหน
ชอบอันนี้
อ่ะพี่ต๊อบชอบไหม
ชอบอันนี้ครับ
มาเอานี้2ใบ วอลเปเปอร์ให้ห้องพี่ต๊อบเพราะบ้านพี่ต๊อบน้ำท่วมกับพื้นพังหมดเลย
ฟิลหินอ่อน
หนูว่าอันเรียบๆดีกว่าเพราะว่าฝุ่นมันชอบเกาะตรงนี้
อันนี้
ส่วนหนูก็ชอบ
อันนี้รู้จริงเหรอเนี่ย
แม่บ้านหนูมีติดอ่ะ
หรอบ้านเฟิร์นก็มีติดหรอ
แม่ติดวอลเปเปอร์ให้ครับแล้ววอลเปเปอร์มันไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นแบบนี้แล้วมันจะฝุ่นมันจะอยู่ในซอก
อ๋อ
ในละ
มันขนาดนั้นแล้ววะ
อะไรครับ มันก็ดีทั้งสองอัน
แล้ว
เลือกสีไว้
เอาไปทำอะไร
เอาอ๋ออันนี้
ไว้รีดพวกผมเวลาติดแล้วมันต้องรีด
หนูมีเล็ก
เลือกติดเฟิร์สเปอร์เองด้วยเหรอ
หนูติดกับช่วยอะแม่
โอ
ช่วย้กับแม่
เอาสีชอบสีไหน
เอาสีนี้ เอาสีนี้
สีนี้พี่ก็ว่าสวย
สีครีมไม่หมดมันหมดเลยท็อปเหลือแต่สีเทาได้ไหม
ใช่ สีเทาได้เฟิร์สว่าไงสวยไหมครับ
สวยครับ
สีเทา
เออ
เป็นไรเหรอฝุ่นเยอะนะ
เออจริงๆดูดิ
ที่เป็นภูมิแพ้ที่ต้องมีเครื่องฟอก
ไม่มี
ใช่เอานี่หนึ่งตัวพี่ตอมเขาเป็นภูมิแพ้เขาแฮ
ที่เป็น
เอคิว
ชชิวเออถ้าเรานอนที่ฝุ่นเยอะๆเราจะหายใจไม่ออกไงเห็นปะได้ยินเสียงปะเดี๋ยวท็อป
ไอ้ต๊อบเอาอะไรอีกไหมเนี่ย
ท็อปจะเอาอะไรเปล่าให้ทายว่ารถพี่อยู่ไหน
คันนั้น
น้องรู้ได้ไงว่ารถคันนั้นเป็นรถเจ๊อะดูดิดูออกได้ไงอะทุกคน นี่ครับ
ขอบคุณครับ
กลับแล้วนะเดี๋ยวพี่จ๋าไปทำงานก่อนเอาไว้ว่างๆถ้าเกิดพี่จ๋าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยใหม่
นี่พี่ขอบคุณมากนะน้องเฟิร์สที่มาช่วยพี่เลือกของโอเคไหมจับมือ
ครับ
เออ
ขอบคุณมากๆสวยทุกอัน
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ขอให้พี่ต๊อบมีความสุขกับที่นอนใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณครับ
อ
ครับ
เอาไว้เดี๋ยวพวกพี่กลับแล้วนะไว้ว่างๆพวกพี่มาเล่นด้วยใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
โอเคเจอกันนะ
บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณครับ
ค่ะ